หมอช้างแนะ 5 วิธีทำบุญด้วยแสงสว่างช่วงเข้าพรรษา ในช่วงเข้าพรรษาตลอดทั้ง 3 เดือนนี้ นับเป็นช่วงโอกาสที่ดีในการทำบุญเสริมดวง หมอช้างทศพรศรีตุลา นักพยากรณ์ชื่อดัง ได้โพสต์เฟซบุ๊กแนะนำวิธีทำบุญด้วยแสงสว่าง รับอานิสงส์ที่ทำให้ชีวิตพบกับความสว่างไสว รุ่งเรืองถึงโชคลาภ ชื่อเสียง บารมี เป็นที่รักของเพื่อนมนุษย์ คนรอบข้าง และหมู่เทวดา โดยการทำบุญแสงสว่าง 5 สิ่งนี้ 1. เทียนพรรษา 2. หลอดไฟ 3. โซลาร์เซลล์ 4. บริจาคค่าไฟ 5. ทำบุญการศึกษา สร้างแสงสว่างทางปัญญา นอกจากนี้นะครับ หมอช้างยังเผยว่า สามารถทำบุญได้ทุกราศี และเน้นพิเศษสำหรับผู้ที่พระราหูเข้าดวง คือผู้ที่เกิดในราศีเมษและตุล แนะนำให้ทำบุญด้วยจำนวน 8 หรือ 12 ที่มาพร้อมบทถวายเทียนพรรษา วันเข้าพรรษา สร้างอานิสงส์ 8 อย่างให้กับชีวิต วันเข้าพรรษาเดินทางมาบรรจบอีกวาระหนึ่ง ปี 2565 ปีที่กำลังเผชิญกับการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 แต่ประเพณีอันดีงามของชาวพุทธจะคงสืบสานและสานต่อ หนึ่งในนั้น คือการถวายเทียนจำพรรษาเพื่อรับอานิสงส์ 8 ข้อ ถวายเทียนจำพรรษาจะเริ่มตั้งนะโม 3 จบ แล้วกล่าวอิมัง ภันเต พุทธปูชายะ วัสสะคะตัง ปะทีปัง สังฆัสสะ โอโณชยามะ สาธุโน ภันเต สังโฆ อิมัง วัสสะคะตัง ปะทีปัง ปะฏิคคัณหาตุ อัมหากัญจะ มาตาปิตุ อาทีนัญจะ เปตานัง สัพพวัญจะ อัมหากัญจะ เทวตานัง ทีฆรัตตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งเทียนพรรษาคู่นี้ พร้อมกับของบริวาร ไว้ ณ อุโบสถนี้ เพื่อเป็นพุทธบูชาตลอดพรรษา แด่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงรับ ซึ่งเทียนประจำพรรษาเล่มนี้ เพื่อเป็นประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย และแก่ปิยชนทั้งหลาย อันมีมารดาบิดา ญาติสายโลหิตมิตรสหายทั้งหลายที่ล่วงลับไปแล้วด้วย กับข้าพเจ้าทั้งหลายทั้งปวง ด้วยสิ้นกาลนานเทอญ 8 อานิสงส์ของผู้ถวายเทียนจำพรรษา คือ 1. ทำให้เกิดปัญญา ทั้งในชาตินี้และชาติหน้า เปรียบเสมือนแสงสว่างแห่งเทียน 2. ทำให้ชีวิตสว่างไสวรุ่งเรือง ผู้ถวายย่อมเจริญด้วยลาภ ยศ สรรเสริญ 3. ทำให้คลี่คลายเรื่องต่างๆ ที่มีปัญหาร้ายกลับกลายเป็นดี 4. ย่อมเจริญไปด้วยมิตรและบริวาร 5. ย่อมเป็นที่รักของมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย 6. เมื่อจากโลกนี้ไปแล้ว ย่อมมีกายทิพย์อันสว่างไสว 7. เมื่อลาลับโลกนี้ไปแล้ว ย่อมไปสู่สุคติและสวรรค์ 8. หากสั่งสมบารมีมากพอ ย่อมทำให้เกิดดวงตาจักษุ คือปัญญารู้แจ้ง เข้าสู่นิพพาน ย้อนไปดูที่มาของการถวายเทียนจำพรรษา ขอหยิบยกข้อมูลจากวัดราชาธิวาสวิหาร ระบุไว้ว่า วันเข้าพรรษา เป็นวันที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงบัญญัติให้พระสงฆ์ทุกรูปที่บวชใหม่และบวชมานานมีพรรษามาก จะอยู่แห่งหนตำบลใดก็ตาม เมื่อถึงวันนี้แล้ว จะต้องทำพิธีอธิษฐานพรรษา กล่าวคือ อธิษฐานเพื่ออยู่จำวัดใดวัดหนึ่ง ที่ตนทำพิธีอธิษฐานนั้นตลอดเวลา 3 เดือน โดยพระภิกษุต้องจำพรรษาเป็นเวลา 3 เดือน ระหว่างแรม 1 ค่ำเดือน 8 ถึงวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 11 เพื่อไม่ให้พระสงฆ์ไปเหยียบย่ำกล้าข้าวของชาวนาให้ได้รับความเสียหาย โดยในวันเข้าพรรษามีประเพณีที่สำคัญสองประเพณี ได้แก่ประเพณีแห่เทียนพรรษา และประเพณีการถวายผ้าอาบน้ำฝน ประเพณีการถวายเทียนพรรษา เนื่องจากสมัยก่อน พระภิกษุสงฆ์ไม่มีไฟฟ้าใช้ ชาวบ้านจึงหล่อเทียนต้นใหญ่ขึ้น เพื่อถวายพระภิกษุสงฆ์ จุดให้แสงสว่าง ในการปฏิบัติกิจวัตรต่างๆ เป็นพุทธบูชาตลอดเวลา 3 เดือน การนำเทียนไปถวาย ชาวบ้านมักจัดขบวนแห่กันเองอย่างเอิกเกริกสนุกสนาน และปฏิบัติสืบต่อกันมาจนกลายเป็นประเพณี โดยชาวพุทธซึ่งนับถือศาสนาพุทธ จะทำเทียนเพื่อจุดบูชาพระรัตนตรัย โดยนำรังผึ้งร้างมาต้มเอาขี้ผึ้ง แล้วฟั่นเป็นเทียนเล่มเล็กๆ มีความยาวตามต้องการ เช่นยาวเป็นคืบหรือเป็นศอก แล้วใช้จุดบูชาพระ เทียนพรรษาเริ่มมาตั้งแต่สมัยพุทธกาล ชาวพุทธจะยึดถือเป็นประเพณีนำเทียนไปถวายพระภิกษุในเทศกาลเข้าพรรษา เพื่อปรารถนาให้ตนเองเป็นผู้เฉลียวฉลาด มีไหวพริบ ประดุจดั่งแสงเทียน